ไีมือหลานสุดที่รักไี่แลกวนะต่อไดแอเคลเอ๊ไนนัหนนไหนไหนนไหนไหนหนหนไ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 อนเหนไหนเหนไอนไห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 นไ่นนไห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 นเหนไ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 หนนนนนน ถ่ายรูปถ่ายรูปอายุครบยี่สิบอ่ะสิบสองยังไม่แน่ใจนะยังไม่แิดใจยังต้อง่อไปไปพร้อมด้วยลูกหลานรออยู่จะร่ำ่วยโอ้ไม่เขินใหม่เลยเว้ยไมไม่ติดใจไมโอ้ยโอแม่เสียงไม่เข้าใหม่ต้องต้องร่ำรวยมันไม่เข้าใหม่แม่แม่จะพูดใหม่ ชาติแม่เ่าเก่งแม่แม่แม่เ่งกนนดีครุคด้รับยานดทุคดีรกยนครับทกคนยคักนยินดีกีับกนินีรกนดครับกคนนครกินบิดี